แน็กชาลี ทัศนคตินายแม่งโคตรดี คลิปนี้HONGTAE STYLE มาชวนแฟนคลับกามินชาลีพูดคุยเรื่องราวนี้กันครับ ต้องบอกว่าหลังจากที่ตัวผมเองเนี่ยได้รับชมบทสัมภาษณ์ของแน็กชาลี ทั้งงานคู่กับกามินของ Eucerin แล้วก็งานที่ไปออกร่วมกับ Paradox เมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าได้ฟังบทสัมภาษณ์ต่างๆ ได้ดูการตอบคำถาม ต้องบอกว่าทัศนคติของแน็กชาลีตอนนี้ต้องบอกโคตรดีเลย ในการตอบคำถามที่ต้องบอกว่า ตอบได้อย่างดีอ่ะคือวางตัวได้อย่างดี มีความเป็นผู้ชายที่อบอุ่น แล้วก็ให้เกียรติทุกคน ให้เกียรติแม้กระทั่งกามินด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแฟนคลับเห็นแบบนี้แล้วคงอดปลื้มใจไม่ไหวว่าตอนนี้เนี่ยคือร่างทองของแน็กชาลีที่พร้อมทั้งเรื่องของความคิด เรื่องของทัศนคติ รวมถึงการทำงานร่วมกันของกามินแล้วก็ชาลี คือมันเห็นแบบนี้แล้วมันรู้สึกปลื้มใจแทนกามินนะที่ ได้มาเจอผู้ชายคนนี้ ได้มาเจอสิ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคน support ซึ่งกันและกัน คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแน็กโตขึ้นอีกหนึ่งระดับแล้ว เรื่องของความคิดทัศนคติที่เวลาจะพูดอะไรออกไปมันดูรู้สึกว่ามัน touch ใจ มันดูรู้สึกว่า ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเขาว่าจะนำพาทั้งคู่ไปสู่เป้าหมายที่เขาตั้งไว้ ก็เชื่อว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็แฟนคลับติดตามกันต่อไป เราคงจะได้เห็นอะไรดีๆ ของแน็กชาลีแล้วก็กามิน อย่างแน่นอนนะครับ ใครคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับฮ่องเต้ได้ครับ คลิปนี้มาพูดคุยสั้นๆประมาณนี้ครับผม